เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไร ไอ เป็นไรกันครับปะลู ปะลูปะลูเป็นไร ลาซูเป็นไร ดื้อ อ๋อลาซูดื้อพี่อ๋อนี่กางเกงเฮ้ยลาซูใส่กางเกงที่ผมเอามาให้บาลูฟังเหรอดื้อเหรอ ลาซูเป็นไรทำไมดื้ออะ ฮะตีแม่เหรอ ลาซูตีแม่ ลาซูทำไมดื้อจัง สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยใหญ่นะครับจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้ผมก็จะพาพี่ทุกคนเข้าไปเยี่ยมหาครอบครัวของคนป่าหรือว่าครอบครัวของบารูทุกคนนะบารูที่ทุกคนรู้จักกันในแบบ ในหลายมุมทุกคนทั้งเป็นคนป่าที่ค่อนข้างจะมีความฉลาดแล้วก็ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนเมืองหรือคนทั่วไปอย่างเราทุกคนนะ วันนี้จะพาพี่ทุกคนเข้าไปนั่งคุยกับ บาลูแล้วก็ครอบครัวเขา ผมดีใจมากวันก่อนผมมาเจอบาลูกับซาดานะซาดาคือภรรยาหรือว่าเมียเขาทุกคนนะ ได้เจอเขานั่งดูบ้านที่เราสร้างให้เขาแล้วก็นั่งดูพืชผักที่ เราเขาช่วยกันสร้างขึ้นมาช่วยกันปลูกขึ้นมาทุกคนนั้นดูแบบมีความอบอุ่นแล้วก็มีความแบบว่าผมรู้สึก ประทับใจมากถ้าเห็นภาพอย่างนั้นทุกคนนะเชื่อว่าพี่ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนผมว่าเออมันดีมากมันเป็นภาพที่แบบอบอุ่นดีแบบ ฮิวใจทุกคน แล้วก็วันนี้ ทุกคนเจอนี้ไหม นี่พี่พี่ ผมเอา ไม้ช็อตยุงมาพี่ ผมคิดว่า จะมาลองให้เขาใช้ดูแต่ว่าก็คงจะให้เขาไว้ไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีไฟฟ้าในป่าทุกคน ไม่มีไฟฟ้าในป่านะแต่ผมจะลองมาบอกเขาว่าเราเป็นคนเมืองเราใช้ไม้ช็อตยุงในการ ไล่ยุงหรือว่าตียุงได้จัดการยุงโดยที่ไม่ต้องก่อไฟก็ได้หรือว่า เรามีวิธีการไล่ยุงต่างแบบไหนบ้างผมก็จะนั่งคุยกับเขาแล้วก็ อีกหน่อยเดี๋ยวมีเราผมจะซื้อเป็นพวกอะไรนะยากันยุงทุกคนที่เป็นม้วนขดๆนะก็จะซื้อมาให้เขาดูทุกคนนะวันนี้ผมลืมพี่ๆก็เลยเอาแค่ไม้ช็อตยุงมามาบอกเขาว่าเรามีแบบนี้นะในการป้องกันยุงทุกคนนะเขาได้รับรู้แล้วก็ถ้าเขา อะไรไงอะถ้าวันหนึ่งผมพาเขาไปบ้านเนี้ยเขาจะไม่สงสัยเขาจะรู้เอ้ยนี่ไม้ช็อตยุงเขาจะจำได้ทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีทุกคนนะฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สองทีไปถ้าพร้อมแล้วไปชมความบันเทิงในคลิปนี้กันว่าคนป่าเป็นไงบ้างถ้าเจอไม้ช็อตยุงทุกคนไป ทุกคนครับ ฝนน่าตกเมื่อคืนน่าจะนานนะเพราะว่าน้ำเสียงน้ำดังมากทุกคนตอนนี้ อยากบอกกับพี่ว่า อากาศโคตรเย็นเลยพี่ พี่พี่น้ำมันขังน้ำยังขังอยู่ บนใบพวกต้นไม้ต่างๆใช่ปะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตก น่านานพอสมควรทุกคน ทำให้เสียงน้ำเปลี่ยนไปจากเสียงเบากลายเป็นเสียงดังทันทีทุกคนนะ คิดว่าน้ำลำธารที่ใกล้กับบ้านบารูก็น่าจะขึ้นนะทุกคนนะน่าจะขุ่นด้วยเฮ้ย โอเคได้ยินเสียงคนป่าไปไปหาเขากันทุกคนผมมาถึงหน้าบ้านละ เฮ้ย มันก่อไฟเฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยเป็นไรอะ ทะเลาะกันเหรอ เป็นไรอะ เฮ้ยเป็นไรอะ เออสวัสดีครับบารูเป็นไร เป็นไรกันครับบารู บารูบารูเป็นไร ทุกคนเป็นไรอ่ะบารูเป็นไร ลาซูเป็นไร ดื้อ อ๋อลาซูดื้อพี่อ๋อนี่กางเกงเฮ้ยลาซูใส่กางเกงที่ผมเอามาให้บารูใช่ป่ะ วันก่อนอ่ะอ๋อลาซูโอ้หล่อมากลาซู หล่อมากเลย อ๋อไม่ฟัง ลาซูพูดไม่ฟังเหรอดื้อเหรอ ลาซูเป็นไรทำไมดื้ออะ ฮะตีแม่เหรอ ลาซูตีแม่ ลาซูทำไมดื้อจังทำไมตีแม่ทำไมอ่ะ ลาซูตีแม่ทำไมบาลู ฮะ โมโหแม่ แล้วโมโหเรื่องอะไรอ่ะ เพราะอะไรถึงโมโหแม่อ่ะ อ๋อให้ดูซาบีจะไม่ดู ลาซูทำไมดื้อจัง ส่วนพ่อด่านะทุกคนพ่อลงโทษในการ ไล่เอ่อลงโทษในการไอเอาไม้ไล่ตีนะทุกคน บาลูแล้ว ลาลาซูเป็นอย่างนี้บ่อยเปล่า ทำไม เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลาซูใจเย็นลาซู ลาซูลาซูแมวแมว ลาซูอย่าหนี พอแค่จะจะพูดให้ฟังอ๋อโดดไปแล้วพี่ บาลูบาลูแมว งานเข้าทุกคนมาเจอพ่อลูกทะเลาะกันอีก งานเข้าละ บาลูวันนี้ผมมาเยี่ยมอย่าทะเลาะกัน อะไรอ่ะ ลาซูมานั่งกันลาซู อืม ลาซูไม่ต้องร้อง อ่าฮะ ลาซูกลัวลาซูกลัวพี่ ลาซู ผมก็ไม่อยากจะยุ่งกับครอบครัวเขามากเลยนะให้เขาจัดการ เรื่องครอบครัวเขาเองทุกคน ลาซูเป็นไรทำไมดื้อ ฮะ ลาซูดื้อ ลาซูร้องไห้ลาซูมานี่มาไม่ต้องกลัวมามานี่มาพ่อไม่ว่าแล้วมา เขาไม่สนใจไม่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 สนใจลูกเลยเหรอ เราซูมานั่งบนบ้านนี่มามานั่งนั่งพี่มีอะไรจะให้ดูมา ใส่กางเกงเท่มากทุกคน กางเกงนะแล้วก็มีเสื้อกะเหรี่ยง เราซูพอไม่ว่าแล้วมาขึ้นมาบ้านมาเราซู แล้วซาดาซาบีไม่มาเหรอบาลู อยู่ฟ้าของ อ๋ออยู่ถ้ำ ฝนตกอ๋อฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนักนะบาลูผมพาเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะ ฝนตกน่าเยอะนะทุกคนเพราะว่าน้ำเปลี่ยนสีเราซูไปนั่งนู่นไปเราซู ไป โหพี่น้ำสีขุ่นไปแล้ววันก่อนยังใสยังดูปกติอยู่เลย วันนี้น้ำเปลี่ยนสีไวมากดู นี่ก็อันตรายพยายามต้องบอกบาลูว่าอย่าให้ลาซูไปเล่นน้ำนี้อันตรายเดี๋ยวเข้าป่าเข้าหูเข้าตามันจะสกปรก แล้วก็ เรื่องของขี้ตะไคร่ความลื่นก็ต้องบอก ความปลอดภัยนะให้เขาดูแลรถเขาดีๆ บาลู บาลูอย่าให้ลาซูเล่นน้ำนะ เข้าใจเปล่า อย่าให้ลาซูเล่นน้ำมาน้ำสกปรก แล้วก็มันเดี๋ยวอันตรายน้ำมันขึ้นสูงกว่าเดิม รู้เปล่า บอกลาซูนะลาซูดื้อด้วยโอ้โหลาซูตีนดำมากเท้าดำมาก เรียบร้อยเลยลาซูไปเหยียบเท้าเหยียบพื้นมาเมื่อกี้ ตีเลย บาลูตีกันเลยเหรอ ลาซูกับบาลูมาถึงนานยัง เช้ามืดแล้วมันจะเช้ามืดมืดแล้ว ออกมาล่าสัตว์ด้วยเหรอได้สัตว์หรือไม่ได้สัตว์เลยเหรอ ฝนตกมันไม่ออกมาใช่ไหม อ๋อฝนตกกับสัตว์ไม่ออกมาพี่สัตว์เขาหลบที่ร่มๆนะ ก็เลยล่าสัตว์ยากช่วงหน้าฝนนี่พี่ ไม่ว่าจะเป็นนก อะไรต่างๆที่อยู่ในป่ามันล่ายากลาซูอยู่ร้องไห้แล้วลาซูมันเขาแบบเจ็บใจนะที่พ่อด่าเขาตีเขาไล่ตีเขานะ คือวาลูเขาก็ต้องการจะควบคุมลูกเขาให้อยู่ในความดูแลเขาคือไม่อยากให้ลูกเขาเลวไหลหรือว่าเสียคนนะ ก็เข้าใจทุกคนทุกคนไม่อยากให้ลูกตัวเองเสียคน บาลูไม่ต้องตีแล้วนะไม่ต้องตีแล้วเดี๋ยวลาซูหนีอีก วันนี้ผมก็มาคนเดียวพี่เพราะว่าต้นไม้ ช่วยงานกับพ่อกับแม่กันเล็กที่บ้านนะ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ฝากเอ่อน้องเอ่อ คนป่าที่โดดเดี่ยวพี่ผมฝากกับลุงเลี้ยงผีไว้นะก็น้องบอกว่าอยากอยู่กับลุงเลี้ยงผีผมก็โอเค มันก็แบ่งเบาภาระผมแล้วก็ให้คุณลุงเลี้ยงผีมีคอยคนช่วยดูแลฮะยังยังไม่กินข้าวบาลูบาลูกินข้าวยังลาซูบาลูกินข้าวยังกินแล้วเหรอ อ่ะวันนี้ผมมีของมาให้บาลูกับลาซูดูนี่ว่าคนนั่งเพลินเลย อากาศมันเย็นดีนะผมนั่งพิงไฟอุ่นๆเลยพี่อากาศดีมากมาผมมานั่งดู บาลูกับลาซูเจอของแปลกๆกัน มาบาลูผมมีอะไรจะให้ดู มาไปดูกันบาลู แต่ไม่รู้ว่าจะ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 มันจะทำงานหรือเปล่าเพราะว่า ไอ้ไม้ทุกคนตรงเนี้ยมันมีกองไฟใช่ไหมไม่รู้พวกยุงอะไรมันจะมาหรือเปล่านะ อาซูต้องลองแล้วอาซู นี่บาลู รู้จักเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืน ลองเอาไงดีทุกคนต้องหาวิธีทดสอบให้เขารู้ว่า ควรใช้งานยังไง อ่ะ ไปพี่ ผมขอทดสอบไปใบไม้นะ แล้วก็ให้เขาเปรียบเทียบให้ว่าไม้เป็นยุงมารู้อันเนี้ยอี ยุงยุงอ่ะที่กัดเนี่ยยุงยุงยุงอันเนี้ยที่ตียุง เอา ไม่ทำงานแล้วเฮ้ย มันไม่ดังไงพี่ แต่ว่ามีไฟขึ้นนะแบตไม่หมดเลยพี่ เอามาดู เออมาดูยายาจะช็อตจะช็อต จะช็อตอะไรวะ ผมว่าแบตไม่ได้หมดนะทุกคน ผิดแผนหรือเปล่า เนาะ เอาดูหน่อย เดี๋ยวเทียบผมมาดูหน่อยทดสอบหน่อย ไม่ได้แล้วทุกคน เออ อย่าอย่าอย่ามาดูเดี๋ยวลูกเจ็บ ทุกคนผมว่า เป็นระบบที่เก็บไว้ดักยุงหรือเปล่าเพราะว่ามีสองระบบ ค้างไว้กับให้กด ดูก็สด มันเสียหรือเปล่า เออ อาซูอย่าเล่นอาซูเดี๋ยวพังมันไม่รู้จะพังหรือยัง ได้จะช็อตจะช็อตจะช็อต มามามาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันจับเฉยๆเพราะยุงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราเอาอย่างอื่นไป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 วางอ่ะหรือว่าไปใส่มันก็ไม่มันก็ไม่ทำงานเพราะว่า มันจับเฉพาะยุงหรือเปล่าเป็นพวกแมลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะมีส่วนนะแล้วก็ แบตไม่ได้หมดเลยพี่แบตยังมีผมเอากดแล้วแบตขึ้นอยู่ไฟขึ้นอยู่ ตอนที่ลองที่บ้านยังใช้ได้อยู่ทุกคนว่าตรงนี้ไม่มียุง เอาสู้เอาสู้มาก่อน มาก่อนแล้วไปลองก่อน มา ตัวนี้เล่นเก่งนะ ได้ได้ทุกคน ได้ยินเสียงไหม ใช่ทุกคนใช่ ได้ยินเสียงไหม มันจับเฉพาะยุงพี่ พวกแมลงมีปีกอะยุงแมงวันแมงหวี่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้คนเขาไม่ทำงานนะ เนี่ย ทุกคน เป็นพวกแมลงมดอะมาทำงานใช่ปะเนี่ย มันช็อตอยู่นะพี่พี่ ช็อตอยู่แต่ว่า แค่ไม่มีเสียงเนี่ยทุกคนมันทำงานอยู่ แล้วจะบอกว่า เนี่ยมันทำงานอยู่พี่แต่ผมไม่อยากจะให้ ให้ดูใกล้ๆเกินเนี่ยมันจะเป็นภาพที่แบบว่า ทารุณกรรมสัตว์นะทุกคนเพราะว่าผมเอามดอะไปยอดข้างในเนี่ยมันทำงานอยู่ ดูได้เปล่าผมลองดูถ้าดูได้ไม่มีปัญหา ดูจะมดมดโดนป่ะ ใช้ได้อยู่พี่ แค่เฉพาะพวกแมลงถึงใช้งานได้ทุกคนมันไม่สามารถเอ่อเอาเซ็นเซอร์ของพวกคนอะไรได้นะทุกคนเอามือนิ้วแย่ตรงเนี้ยมันมีความ safety นะ เอารู้กดหน้าจอหน่อยเนี่ยกดกดตรงไหนวะกดให้หน่อย อืออ่า ทุกคนเจอไหมเนี่ยมดมันยังช็อตอยู่ใช่ไหม รู้ยากไหมมือคนมันจะมันจะ save มือคนทุกคน เหมือนเป็นระบบเซ็นเซอร์อะทุกคน โอเคแต่ว่าใช้งานได้พี่ ใช้งานได้เมื่อกี้มีเสียงตบยุงไปทีหนึ่งทุกคนแปะนะ โอเคบาลูใช้งานได้ อันนี้เป็นที่ช็อตยุงรู้จักยังรู้จักยัง รู้จักยัง เป็นที่ช็อตยุง นี่ทำเงี้ยเอ๊ะเงี้ย เอ๊ะ มันจะเรื่องนี้เหรอ เลยไม่ได้เด็กเลยไม่ได้อันตรายเนี่ยช็อตจะเอามาดูจะเอามาช็อตอะแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลยนะ อุ้ยยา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  มีอันยอกผมเล่นด้วยนะทุกคน โอเคพี่ถือว่าของใช้งานได้แล้วก็บาลูเข้าใจแล้วมันใช้งานยังไงแล้วก็มันคืออะไรทุกคนนะ ตอนนี้ ผมจะ นั่งคุยกับเขาไปก่อนทุกคนแล้วก็จะบอกว่า ช่วงนี้ฝนตกเนี้ยกลัวน้ำป่าไหลหลากบาลู บาลูฟังเลยป่ะ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าฝนตกอะไม่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวน้ำป่ามาจะจะจะอันตรายเพราะเขาต้องข้ามน้ำพี่เขามาต้องข้ามน้ำเส้นเนี้ยเจอปะมันมีทางข้ามไปข้ามมาข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะคือกลับไปบ้านเขา ถ้ากลับกลับมาคือฝั่งนี้ทุกคนซึ่งระยะทางค่อนข้างไกลแล้วก็บางทีระดับน้ำมันไม่คงที่พี่ขึ้นสูงบ้าง อะไรบ้างทุกคนนะอันตรายนะพี่นะ แล้วก็น้ำป่ามันไหลหลากทีก็น่ากลัวพี่จะบอกบอกแค่นี้ว่าน้ำป่าน่ากลัวมาก ไม่ต่างกับสึนามินะคนน้ำป่านะถ้ามันมาทีอ่ะ ลาซูก็เล่นนะทุกคนทดสอบว่าจะเจอยุงไหมตรงนี้ไม่มียุงเพราะว่าเขามีควันไฟไล่ยุงหมดเกลี้ยงนะยุงไม่กล้าอยู่เลยไม่มีการตบยุงดังแปะแปะแปะนะ โอเคพี่พี่ ลาซู บาลูผักเป็นไงบ้างเนี่ย สวยเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ผักดงนี้นะทุกคนแต่ว่าถั่วผมว่าอีกไม่นานนี่ถั่วต้นใหญ่มาก นี่เริ่มเลื้อยแล้วครับผมเริ่มเลื้อยแล้วฮะทุกคน ดูทุกคนดูลาซู ลาซูทำไร ลาซูช็อตยุงในป่าลาซูระวังล้ม ลาซูมีความดื้อทุกคนนะยิ่งโตยิ่งดื้อเพราะว่างี้ กางเกงเท่มากเลยพี่ ลาซู ลาซูทำได้ อากาศดีมากทุกคนจะบอกเลยว่าอากาศโคตรดี นี่คนดูบ้านอย่างงี้วะบ้านคนป่าแต่ว่า ผมคิดว่าไม่มีมาถูกเพราะว่าเส้นทางที่ผมมาผมไม่เคยบอกใครแล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นแค่หน้าบ้านแต่ทางเข้ามาทุกคนไม่รู้ เป็นความลับสุดๆทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมิดชิดต่อโลกภายนอกมากทุกคนบาลูทำไรลาซูระวังล้ม ก็หาช็อตยุงของแกนะ มีคนโอ้บาลูไม่พาซาดามาด้วยกับซาบีเสียดายมากเลย อ๋อกลัวฝนตก ทุกคนถูกแล้วเพราะเขาเป็นห่วง สุขภาพของลูกเขาของเมียเขานะทุกคนนะ อะไรถอนยุงถอนหญ้าสะอาดมากเลยพี่ อารู้อย่าเล่นไอ้อาซูอย่าเล่น เดี๋ยวก็ตีโดนพ่อตีอ่าพ่อตีละ อ่าเราเราบาลูเล่นบาลู เราสู้อย่าเล่นเราสู้ บาลูลาซูดื้ออีกแล้ว ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะทุกคน ลาซูไปหาพ่อไปพ่อเรียก เดินพ่อเลยครับ ผมต้องเอากลับนะพอต้องกลับไปชาร์จแบตเก็บไว้นี้ไม่มีแบตใช้นะแค่เอามาให้เขาดูว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคนนะ เราซูดึงออกทำไมปากไว้ ไว้ถั่วงอกให้ถั่วขึ้นดึงออกทำไม เราซูดื้อนะโดนพ่อตีตั้งเลยตั้งเลยตั้งให้มันเดิมอ่ะทำเองตั้งเองอ่ะ ทำเองตั้งเอง เราซูทำไม่ได้นะพ่อตีนะทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้ลาซู ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ โอเคทุกคนก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนก็มาดูคนป่ากันใช้ชีวิตแต่มาเจอพ่อลูกทะเลาะกัน โดนเราซูก็โดนพ่อสั่งสอนเรื่องนิสัยไม่ให้แบบเสียนะทุกคนนะแล้วก็ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่บาลูเขา เอ่อวางไว้ทุกคนนะไม่ให้เสียคนทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่พี่นะก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ด้วยทุกคนถ้าไงเดี๋ยว ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาตัวลาก่อนแล้วก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนทุกคนนะ ยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราดีแล้วก็ให้คนป่าด้วยทุกคนให้เขาได้เจอสิ่งดีใหม่ๆทุกวันทุกทุกทุกวันนะ บาลูลาซูกลับนะบ๊ายบายพบกันนะครับผมบ๊ายบาย ลาซูพอดีหน่อย นิสัยลาซูไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวนี้